สวัสดีครับมาอยู่ในเรื่องของเลขยกกำลังม.2 นะครับ ในตัวอย่างที่6นะครับจงหาผลคูณของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับพูดถึงการคูณกันของเลขยกกำลังแล้วเนี่ย เราเรียนมาถึงคลิปนี้แล้วนะครับ เรามีสมบัติของเลขยกกำลังอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเลขยกกำลังคูณกัน มีฐานเดียวกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับ เนาะ เลขยกกำลังคูณกันมีฐานเท่ากันนะครับมีฐานเป็น a เหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน อันที่2เลขยกกำลังทำไมครับซ้อนกัน a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้ให้นำเลขชี้กำลังมา คูณกัน ที่3ถ้ามี a คูณอยู่กับ b แบบนี้ทั้งหมดยกกำลัง m เราสามารถแจกกระจายเลขชี้กำลัง เข้าไปได้ นะครับอันนี้คือสมบัติคร่าวๆที่เราเคยเรียนมานะครับเราต้องใช้สมบัติพวกนี้ในการทำแบบฝึกหัดนี้นะครับผสมกันเนาะ นะครับมาดูกันครับว่าข้อแรกทำยังไง ครับข้อแรก บอกว่า5ยกกำลัง6ก็ได้นะครับ5ยกกำลัง6คูณกับ7ยกกำลัง9แล้วก็คูณกับอีกวงเล็บหนึ่ง7ยกกำลังลบ2คูณกับ5กำลัง4ทั้งหมดกำลัง2ถ้าแบบนี้ครับนักเรียนเห็นแล้วว่าทุกตัวมัน ไกลๆว่าเหมือนจะคูณกันหมดถูกไหมครับเหมือนจะคูณกันหมด เพราะฉะนั้นเราทำแต่ละตัวให้เป็นตัวเดี่ยวๆก่อนเช่น5ส่วน6กับ7ส่วน9เนี่ยโอเคอยู่แยกกันได้5ส่วน6คูณกับ7ส่วน9แต่ทีนี้ครับก้อนหลังเนี่ยมันคือก้อนสีแดงที่ครูวาดยกกำลัง2อยู่ใช่ไหมมันไม่ใช่7ยกกำลังลบ2เดี่ยวๆมันไม่ใช่5ยกกำลัง4เดี่ยวๆถูกไหมครับมันทั้งหมดเนี่ยมันทั้งก้อนเนี่ยยกกำลัง2อยู่ นั่นหมายความว่าเราต้องกระจายกำลัง2เข้าไป นะครับเพื่อให้มันตัวอิสระเดี่ยวๆกระจายกำลัง2เข้าไปครับ กระจายกำลัง2เข้าไปตัวแรกเจอกับ7ยกกำลังลบ2จะเป็น7ยกกำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้เนาะตามสมบัติเลขยกกำลังนะครับ ตัวที่2กระจายเข้าไปเจอ5ยกกำลัง4ก็จะกลายเป็นคูณกับ5ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง2 โอเคนะครับ ต่อมา5ส่วน6คูณกับ7ส่วน9ยังเหมือนเดิม ทำคู่ทำ2ตัวนี้ก่อน นะครับทำ2ตัวนี้ก่อน เนาะเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ เลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ให้นำมาทำอะไรกันครับ ให้นำมาคูณกันให้นำมาคูณกันก็จะเป็น7ยกกำลัง ลบ4คูณกับ5ยกกำลัง8ถูกไหม4 2 8จากนั้นครับทุกๆตัวเนี่ยเห็นไหมว่ามันอิสระต่อกันแล้ว ไม่เหมือนโจทย์ครั้งแรกนะครับไม่เหมือนโจทย์ครั้งแรกที่ก้อนหลังนี้มันยกกำลัง2อยู่ ทีนี้ครับแต่ละตัวเห็นไหม อิสระต่อกันแล้วนะครับซึ่งทุกๆตัวมันทำอะไรกันอยู่ มันคูณกันอยู่หมดเลยถูกไหมครับถ้ามันคูณกันอยู่แบบนี้ นะครับเราสามารถใช้สมบัติสลับที่การคูณได้นะครับหรือเปลี่ยนกลุ่มในการคูณ โดยการที่ ทำไงครับจับคู่มันถูกไหมครับที่มีฐานเดียวกันเนี่ยเอาไว้ด้วยกันจับคู่เลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันเนี่ยเอาไว้ด้วยกัน แบบนี้นะครับเห็นไหมมีฐานเป็น5สีฟ้าแล้วก็มีฐานเป็น7สีชมพูเพราะฉะนั้นครับคุณครูขอจับกลุ่มมานิดนึงครูขอเอา ฐานเป็น5ขึ้นก่อนเนาะเรียงจากฐานน้อยก่อนนะครับ จัดกลุ่มมันซะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเด็กๆก็ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังครับคูณกัน เลขยกกำลังคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันก็จะเป็น5ยกกำลัง6บวก8คูณกับ7ยกกำลัง9บวกกับลบ4ก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง14นะครับคูณกับ7ยกกำลัง5 7ยกกำลัง5นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วข้อนี้ก็สามารถตอบได้ว่า คือ5ยกกำลัง14คูณกับ7ยกกำลัง5นั่นเอง นะครับโอเคเนาะก็ค่อยๆใช้สมบัติทีละส่วนทีละส่วนนะครับ โอเคนะครูไม่ได้เขียนละเอียดตรงนี้ก็คือ คูณกันนะครับคูณกันนะ คูณกัน นะครับ ข้อที่2นะครับ21ยกกำลัง4คูณกับ3ยกกำลังลบ2คูณ7ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง3แบบนี้นะครับ ทีนี้เด็กๆก็ต้องดูครับต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขที่มันตัวเลขยกกำลังนะครับที่ อิสระต่อกันนะครับอิสระต่อกัน ทีนี้โอเคก้อนหน้าเนี่ยหนูเห็นแล้วว่า21เนี้ย มันไม่ได้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะถูกไหมครับเพราะ7 21เนี้ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะ นะครับต้องเปลี่ยน21ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ หรือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะก็ได้นะครับในกรณีที่ มันไม่เป็นเลขยกกำลัง ครับแล้วก้อนหลัง นี้หนูต้องทำไมครับกระจาย กำลัง3เข้ามาโอเคนะครูทำพร้อมกันเลยนะครับมาดูตัวที่1ก่อนครับ21 21 21ตัวนี้ครับ21เปลี่ยนให้เป็นฐานให้เป็นจำนวนเฉพาะก็จะเปลี่ยนได้ว่าคือ3คูณ7 3คูณ7นั่นเอง นะครับ21สามารถเปลี่ยนเป็น3คูณ7ถามว่าครูครับเปลี่ยนได้ยังไง ดูอย่างนี้นะไปดูทบทวนการเปลี่ยนจำนวนให้อยู่ในรูป จำนวนเฉพาะนะครับ หรือเปลี่ยนจำนวนใดๆก็แล้วแต่ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ หนูก็นำมาแยกตัวประกอบ21นะครับหาร3หาร3ได้3 7 21มันจบที่จำนวนเฉพาะแล้วแสดงว่า21เกิดจาก7คูณกับ3แบบนี้เนาะแล้วทั้งหมดมันยกกำลัง4อยู่ นะครับก้อนสีฟ้านี้หมายถึง21เนาะคูณ4จากนั้นครับตัวหลัง กำลัง3ใช่ไหมกระจายกำลัง3เข้าไป กระจายกำลัง3เข้าไปเจอ3ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น3ยกกำลังลบ2คูณทั้งหมดยกกำลัง3เราใช้สีช่วยนะครับแบบนี้ ต่อมาก็กระจาย3มาที่7ยกกำลัง6มันก็จะกลายเป็น คูณกับ7ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง3ก็ทำต่อครับค่อยๆทำครับ เรื่องเลขยกกำลังนี่คือต้องค่อยๆทำ ทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ก้อนหน้านี้ครับทำอย่างไรดีให้เป็นเลขยกกำลังที่อิสระต่อกัน หนูเห็นแล้วว่ามันยกกำลังอะไรอยู่นะ ยกกำลัง4ใช่ไหมครับยกกำลัง4อยู่หนูสามารถกระจาย ยกกำลัง4มาได้เลยนะครับตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง4ครูพยายามใช้สีช่วยนะครับเพื่อหนูจะได้มองออก7ยกกำลัง4คูณกับทีนี้ครับเลขชี้กำลังซ้อนกันอยู่แบบนี้ให้เอามาทำอะไรกันนะ ให้เอามา คูณกันถูกไหมครับเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันแบบนี้ให้เอามาคูณกัน คูณกันเลยเนาะก็เป็น3คูณ2เป็นลบ6นะครับเป็นลบ6คูณกับ7 6 38 แบบนี้พอเป็นแบบนี้ครับยังไงต่อ พอเป็นแบบนี้ดำเนินการยังไงครับเปลี่ยนกลุ่มการคูณถูกไหมเปลี่ยนกลุ่มหนูก็นำ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็น3เอาไว้ด้วยกัน เนาะฐานเป็น3เอาไว้ด้วยกัน นะครับแล้วก็มีฐานเป็น7เอาไว้ด้วยกัน เนาะมีฐานเป็น7เอาไว้ด้วยกันนะครับก็มาจับกลุ่มซะ3ยกกำลัง4คูณกับ3ยกกำลังลบ6แล้วก็คูณกับ7ยกกำลัง4คูณกับ7ยกกำลัง18นะครับอันนี้คือกลุ่มที่มีฐานเป็น7ส่วนนี้คือกลุ่มที่มีฐานเป็น3นะครับก็ดำเนินการได้เลยครับเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง ลบอะไรครับ ลบ2เนาะแล้วก็คูณกับ7ยกกำลัง22นะครับก็ตอบได้แล้ว ซึ่งสมบัติถัดไปนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเจอ3ยกกำลังลบ2แบบนี้ เราจะไม่ตอบให้ เลขชี้กำลังมันติดลบนะครับเราจะสามารถทำต่อได้เนาะทำต่อได้ แต่สมบัตินี้ ก็สามารถทำต่อได้เป็น อะไรครับ7ส่วน22ส่วน3ยกกำลัง2นี้เอาไว้ด้านล่าง แบบนี้นะครับเนาะกำลังติดลบตบมาไว้ข้างล่างโอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบเป็น3ยกกำลังลบ2คูณกับ7ยกกำลัง22หรือ7ยกกำลัง22ส่วนด้วย3กำลัง2การตอบแบบสีดำนี้นะครับเดี๋ยวเรียนถัดไปแล้ว เราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับเมื่อเลขชี้กำลังมันติดลบนะครับเราจะต้องตอบให้เป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวกเห็นนะครับ ไปต่อในข้อที่3ครับ ข้อที่3นะครับ7ยกกำลัง4คูณกับ9ยกกำลัง6คูณกับ11ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง6คูณกับ7ยกกำลัง8คูณกับ11ยกกำลัง9นะครับข้อนี้เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าทำคล้ายๆกับที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆหนูจะเห็นว่ามี9ตัวนะครับที่เป็นจำนวนที่ไม่ได้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง แล้วก็มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมครับ เนาะมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะโอเคแหละ9มันคือ9ยกกำลัง6เป็นเลขยกกำลัง9ยกกำลัง6เป็นเลขยกกำลังแต่ตัวเลข9เนี่ยครับไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับเราต้องจัดรูปให้อยู่ในเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะเนาะอย่างนี้ครับ7กำลัง4 11กำลัง3พวกเนี้ย ฐานเป็น7ฐานเป็น11 7กับ11เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นตรงนี้9เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็น เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะซึ่งจากเลขยกกำลังน่ารู้ที่คุณครูเคยให้ไว้แล้วหนูมองเห็นปุ๊บหนูสามารถบอกได้เลยว่า9เนี่ยคือ3ยกกำลัง2นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนตอนนี้เลยเนี่ยถามว่าเปลี่ยนเลยได้ไหมเปลี่ยนเลยได้ นะครับเปลี่ยนเลยก็ได้แต่ถ้าเปลี่ยนเลยนะครับหนูจะเห็นว่ามันจะยกกำลังซ้อนไปซ้อนมาเยอะแยะมากนะครับตัว9เองเนี่ยตัว9เนี่ยครับจะต้องถูกเปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง2ทั้งหมดกำลัง6แล้วด้านนอกทั้งหมดเนี้ยมันยกกำลัง6อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นครับเอาไว้เปลี่ยนภายหลังน่าจะดีกว่านะครับเอาไว้เปลี่ยนภายหลังน่าจะดีกว่า นะครับเพราะดูแนวโน้มแล้วว่าตัวอื่นๆที่เหลือเนี่ยครับไม่มีฐานที่จะทำให้เป็น3ได้เลย นะครับอันนี้เป็นทักษะเชิงจำนวนนะครับเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำ นะครับมาเริ่มกันเลย นะครับเพราะนั้นครูเห็นแล้วว่าโอเคยกกำลัง6ข้างนอกแบบนี้ครูกระจายเข้าไป ทีละตัว นะครับ กระจายเข้าไป เนาะผมไม่เขียนนะครับมันงั้นเดี๋ยวมันจะรก กระจายเข้าไปตัวแรก6กระจายเข้าไป ก็กลายเป็น7ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง6คูณกับ9ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง6คูณกับ11ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง6พื้นที่พอไหม ขอปรับขนาดแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับอันนี้คือก้อนหน้าทั้งหมดนะครับนี่คือก้อนหน้าทั้งหมด ต่อมาครับคูณ7ยกกำลัง8คูณกับ11ยกกำลัง9เปิดวงเล็บได้เลยนะครับตัวหลังเพราะว่าไม่มีการยกกำลังซ้อนอะไร โอเคนะ นะครับพอเป็นแบบนี้หนูเจอกำลังซ้อนกันอีกแล้วครับกำลังซ้อนกัน เลขชี้กำลังที่กำลังซ้อนกันแบบนี้หนูต้องมาทำอะไรกันครับ มาคูณกันถูกไหมก็จะกลายเป็น7ยกกำลัง6 4 24 9ยกกำลัง36คูณกับ11ยกกำลัง18คูณกับ7ยกกำลัง8คูณกับ11ยกกำลัง9ทีนี้ครับถึงตรงนี้เราค่อยเปลี่ยน9ครับเราค่อยเปลี่ยน9เราค่อยเปลี่ยน9แต่ถ้าเราดูแนวโน้มแล้วว่าตัวอื่นเนี้ยไม่สามารถเปลี่ยนให้ฐาน เปลี่ยนให้เป็นฐานเดียวกับ9ได้คือเปลี่ยนให้เป็นฐาน3ได้นักเรียนก็สามารถ นำมารวมกันเป็นกรุ๊ปเดียวกันได้เลยนะครับเป็นกรุ๊ปเดียวกันได้เลย เนาะ ที่มีฐานเป็น7นะครับแล้วก็ที่มีฐานเป็น11เห็นนะ ครับครูขอเขียนเรียงใหม่ในการจัดกลุ่มก่อน เอา9ยกกำลัง36มาไว้ข้างหน้า7ยกกำลัง24คูณกับ7ยกกำลัง8คูณกับ11ยกกำลัง18คูณกับ11ยกกำลัง9เลข9เปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง36นะครับ9เนี่ยเปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง2นะครับแล้วก็เป็นคูณกับ7ยกกำลัง24บวก8อันนี้น่าจะคล่องแล้วนะครับคูณกับ11ยกกำลัง18บวก9นะครับกำลังซ้อนกันเอามาคูณกันเลยครับ36คูณ2 72คูณกับ24บวก8 32คูณกับ11ยกกำลัง18บวก19ได้เป็น27นะครับแบบนี้ก็สามารถตอบได้แล้ว นะครับจบแค่นี้ นะครับตอบได้เลย เพราะนั้นครับข้อนี้ก็ตอบ3ยกกำลัง72คูณกับ7ยกกำลัง32คูณกับ11ยกกำลัง27ครับ โอเคเนาะอันนี้คือการนำ เลขยกกำลังมาผสมรวมกันใช้นะครับเพราะนั้นถ้าเป็นโจทย์ที่มันวุ่นวายซับซ้อนแบบนี้ นะวิธีการทำก็คือค่อยๆทำไปทีละ step ครับขยันเขียนนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำไปทีละ step โอเคนะครับถ้าไงก็อย่าลืมไปลองฝึกทำโจทย์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ